สวัสดีค่ะ วันนี้ข้อความจากเบื้องบนนะคะ แม่หมอตั้งหัวข้อคลิปว่าข้อความจากเบื้องบนนะคะ ไม่บังเอิญที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ ข้อความที่เบื้องบนอยากบอกกับคุณมากที่สุดนะคะ ในตอนนี้คือ ข้อความจากเบื้องบนนะคะ ราชาถือดาบ 7ถ้วย ราชาถือดาบ 7ถ้วย The Star กำลังตัดสินใจ ทำตามความ ต้องการของตัวเอง ความฝันก็ได้นะ เบื้องบนอยากให้คุณโฟกัส สิ่งที่คุณฝันน่ะ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะเรื่องนึงก่อน คุณอาจจะมีหลายเรื่องมากเลยในตอนนี้ มันมีโปรเจกต์เยอะเยอะมากๆ เยอะซะจนแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะ เหมือนงานล้นมือไปเลย เบื้องบนเขาท่านอยากจะให้คุณ จับจุดใดจุดหนึ่งก่อน เอาที่โดดเด่นก่อน ไม่ต้องห่วงว่าสมมติคุณอยากจะทำอาชีพหรืองานหรืออะไรก็ได้ 2-3 อย่างขึ้นไปเนี่ย ให้ทำตัดสินใจทำเรื่องแรกเรื่องเดียวก่อน อย่างเดียวก่อน อันดับแรกเลยอย่างเดียวก่อน แล้วโฟกัสที่มันเต็มที่ ทำเรื่องเดียวให้เต็มที่ คุณจะทำได้สำเร็จ ไพ่ The Star ไพ่ The Star เป็นไพ่ของคนที่กำลังจะเฉิดฉายด้วยนะ เบื้องบนเห็นว่าคุณกำลังจะได้เฉิดฉาย เห็นว่าคุณกำลังจะได้เอาแสงของตัวเองออกมาให้ผู้คนได้เห็น คุณจะได้โชว์ศักยภาพแหละ บางคนแบบฉันไม่ต้องการโชว์ มันจะปรากฏอย่างนี้ละกัน คุณจะปรากฏไอ้ศักยภาพของคุณน่ะมันจะปรากฏขึ้น จากสิ่งที่คุณตั้งใจทำแต่คุณจะต้องโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อนนะ เพราะเบื้องบนเห็นว่าที่สิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะมันเยอะมากอ่ะมันหลายเรื่องมากๆเลย ค่อยๆทำทีละเรื่อง Temperance ดูว่าอะไรจำเป็นที่สุด ปรับ สมดุลให้ได้ว่าเรื่องนี้ต้องการที่สุด คุณต้องลิสต์รายการมาเลย สมมติ2อย่าง3อย่างอ่ะทำไมถึงจะต้องเขียนทำไมถึงจะต้องเขียน เพราะคุณจะเห็นภาพ คุณจะเห็นตัวอักษรว่าฉันจะทำอันนี้อันนี้ แล้วคุณจะติ๊กถูกสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนได้ เพราะมันเป็นภาพให้คุณเห็นได้ชัดเจน แต่ถ้าใช้ความคิดข้างในอ่ะ คิดอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันตัดสินใจไม่ได้อ่ะ เบื้องบนอยากจะให้คุณ ทำให้มันชัดเจนทำให้มันชัดเจนนะคะ Justice ต้องตัดสินใจจริงๆอ่ะมันจริงๆถ้าพูดภาษาแบบบ้านนอกเลยบ้านๆเลยเนี่ยอย่าจับปลาสองมือ อย่าจับปลาสองมือ เพราะว่าการจับปลาสองมือโอเคถ้าบางคนเก่งอ่ะต้องเก่งจริงๆอ่ะมันจับได้นะแต่คุณจะต้องแบบเก่งอ่ะสมาธิของคุณจะต้องอยู่แล้วก็หลุดโฟกัสไม่ได้เลยอ่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยจนเกินไปอ่ะก็ทำเรื่องเดียวก่อนตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเรื่องเดียวก่อนแล้วทำมันให้ดีที่สุดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยกับตรงนี้และคุณรู้สึกดีกับตรงนี้คุณไม่ต้องเข็นเขี้ยวหรือคุณไม่ต้องแบบ แบกความรู้สึกที่จะอยากทำเรื่องนี้แล้วอะเพราะคุณได้ทำไปแล้วอย่างน้อยมันได้ลดภาระความคิดออกไป นะคะเบื้องบนอยากให้ตัดสินใจให้เด็ดขาดเลยนะ เป็นส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเจอคลิปแม่หมอพวกคุณแบบงานเยอะมากเป็นคนเก่งมากเป็นคน ขยัน มีความมานะขยันเอางานเอาการ อะไรที่เขาว่าทำแล้วได้เงินเอาหมดอะไรที่ทำแล้วใจตัวเองแบบ ชอบอะเอาหมดอะ จะได้เงินได้มากได้น้อยอะทำตามแรงบันดาลใจตลอดแล้วแรงบันดาลใจของคุณอะความจินตนาการของคุณมันแบบเยอะมากเป็นคนที่ทำอะไรถ้านึกถึงอาชีพนะคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอคุณมีหลายอาชีพมากคุณทำมาแล้วหลายอาชีพมากถามว่าประสบความสำเร็จไหมหรือล้มเหลวในอาชีพนั้นๆน่ะ เรียกได้ว่ามันไม่ใช่ว่าการล้มเหลวนะแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิต เท่านั้นเองคุณเลยเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนมาเรื่อยๆเหมือนคุณทำตามหาตัวเองมาเรื่อยๆอ่ะ และคนที่เข้ามาชมคลิปคุณอาจจะมี2อาชีพ3อาชีพอยู่ในตอนนี้อาจจะทำงานไม่ใช่หน้าเดียวอะทำงานหลายด้านมากๆเลยแต่คุณก็ชอบนะ ทีนี้พอทำงานหลายด้านปุ๊บเบื้องบนเขาเห็นแล้วว่ากำลังหลุดโฟกัสอะมันเหมือนทำหลายๆอย่างแล้วพลังมันเยอะก็จริงอะแต่มันจะต้องแบ่งพลังงานของคุณอะไปตรงส่วนนู้นส่วนนี้ส่วนนี้อะพลังพอถูกแบ่งออกไปแล้วมันก็น้อยลง เบื้องบนอยากให้คุณแบบโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อนเลยไม่จำเป็นต้องทิ้งสิ่งที่คุณทำนะไม่จำเป็นต้องทิ้งเลยแต่คุณจะต้องเอาเรื่องนึงอะที่เป็นเด่นๆเลยเด่นกว่าเขาเด่นกว่าพวก ทำนั้นให้เต็มที่ทำเรื่องนั้นให้เต็มที่ ไพ่ The Hermit ใต้สำรับ ไพ่ The Hermit ใต้สำรับเนี่ย อาจจะต้องมีสมาธิ อาจจะต้องมีสมาธิบางคนน่าจะต้องนั่งสมาธิบางคนน่าจะต้องหาเวลาอยู่คนเดียวในการทำโปรเจกต์นี้หาเวลาอยู่คนเดียวในการทำเรื่องนี้ ลดโลกโซเชียลลงบ้าง บางเวลาไม่ต้องลดทั้งหมดก็ได้เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้ดูแม่หมอ ลดบางช่วงลดบางช่วงให้เวลากับตัวเองอ่ะสักวันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยให้เวลาอยู่กับตัวเองคนเดียววันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมงแม่หมอคิดว่าคุณน่าจะได้อะไรดีๆจากการได้อยู่คนเดียวเพราะเบื้องบนเห็นว่าต้องเงียบอ่ะ ต้องเงียบต้องมีสมาธิต้องมีสติ พอสมควรเลยล่ะนะเพราะในตอนนี้ไพ่ความคิดเยอะเยอะเยอะจนแบบมันมืดแปดด้านอ่ะเยอะจนไม่รู้จะ เอายังไงไม่รู้จะไปทางไหน เก่งนะคุณนะเก่งบอกได้เลยว่าเก่ง แต่อาจจะจังหวะวางไม่ถูกเบื้องบนเห็นแล้วอ่ะ ไม่อยากให้คนคนนี้ เอาความเก่งของตัวเองอ่ะ เก็บไว้อ่ะ ต้องเอาออกมา อันดับแรกเลยเอาออกมาเรื่องนึงก่อนโฟกัสมันให้เต็มที่เบื้องบนอยากให้โฟกัสให้เต็มที่เลย แล้วก็ ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะ The Empress 5ถ้วย The Empress แล้วก็ราชินี ถือดาบ ไม่ต้องไปกังวลอะไรทำไมถึงบอกไม่ต้องไปกังวลอะไรคุณทำได้หมดแหละคุณทำได้หมดทุกอย่างจริงคุณทำได้หมดเบื้องบนรู้ว่าคุณทำได้หมดอ่ะ ไม่ต้องเป็นอาชีพที่สอดคล้องกันกับชีวิตประจำวันไม่ต้องเป็นอาชีพที่เคยทำครอบครัวเคยทำหรือคุณถนัดไม่จำเป็นเลยคุณอยากทำอะไรคุณทำได้หมดอ่ะ มันคนละขั้วกันเลยก็ได้บางคนเป็นนักบัญชี แต่กระโดดมาเป็น แดนเซอร์เนี่ยมันได้หมดเลยอ่ะ สิ่งที่แม่หมอเห็นในไพ่เนี่ยเบื้องบนมองว่าคุณทำได้ทุกอย่างแต่เพียงแค่ขอให้ทำทีละอย่างเอาอย่างหนึ่งอ่ะขึ้นมาให้เป็นตัวแม่ก่อนเลยเรื่องหนึ่ง ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณจะชอบอีกหลายๆอย่างมันจะหนีคุณไปมันไม่หนีอ่ะเพราะ เบื้องบนมั่นใจว่าคุณไม่มีการที่จะลดละความพยายาม คุณไม่เคยทิ้งความฝันของตัวเอง คุณไม่เคยปล่อยปละละเลยชีวิตให้ดูไร้ค่าไม่เลยอะ ดังนั้นค่อยๆโฟกัสไปทีละอย่างนะความสำเร็จของคุณนะจะปรากฏแน่นอนคุณมีพลังเยอะมากๆคุณมีศักยภาพเยอะมากๆและเบื้องบนก็เห็นว่าพลังงานของคุณและศักยภาพของคุณมันเหลือเฟือมากๆเลยแต่ตอนนี้มันกำลังกระจัดกระจายไปหลายๆที่ดังนั้นเอารวม เอาพลังทั้งหมดอะมาโฟกัสที่เรื่องที่ต้องการทำที่สุดณตอนนี้โฟกัสที่เรื่องนั้นก่อนอะแล้วมันจะสำเร็จไว ประสบความสำเร็จไวมากจริงๆ แม่หมอคิดว่า ในลักษณะคุณนะไม่น่าจะเกิน5 เดือนอะ ไม่น่าจะเกิน5 เดือน6 เดือนประมาณนี้นะ สำเร็จอยู่แล้วเราไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปซีเรียสอดีตหรือข้อผิดพลาดหรือ ฉันเคยทำมาแล้วนะแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอะฉันก็เลยแบบทิ้งมันไปพักมันไปอย่างเงี้ยแต่ฉันอยากจะปลุกมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็กลัวมันจะเป็นเหมือนเดิมไม่ต้องไปกลัว คุณได้ก้าวที่2แล้วคุณไม่ได้ก้าวแรกอย่างถ้าเกิดคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไปแล้วแล้วมันยังไม่ work แล้วคุณวางเรื่องนั้นไปเนี่ยแล้วคุณอยากจะขุดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเนี่ย คุณก้าวที่2แล้วนะคุณไม่ได้ก้าวแรกคุณมีชัยไปอีกหนึ่งขั้นน่ะคุณมีประสบการณ์1เป็น2ขั้นน่ะเข้าใจไหมหมอไหมคุณมีประสบการณ์มากขึ้นกว่าเก่าไม่ใช่เด็กๆแล้วในสายที่คุณจะทำอ่ะ มั่นใจในตัวเองเบื้องบนบอกให้คุณมั่นใจในตัวเองให้เยอะให้มากๆเพราะความมั่นใจมันคือพลังงานของคุณคุณเกิดมาแบบโห สาวมั่นหนุ่มมั่นเอาจริงๆนะจริงๆถ้าแอบมั่นก็ได้บางคนแบบเอ้ยคนอื่นมองว่านุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคุณแอบมั่นอยู่ในใจนะทำอะไรทำจริงอ่ะนั่นแหละคือคุณนะคะนั่นคือพลังงานของคุณและเบื้องบนก็อยากจะบอกให้คุณมั่นใจเรื่องนี้แล้วก็โฟกัสให้ถูกจุดด้วยนะคะวันนี้คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะในการติดตามรับชมช่องแม่หมอนะคะขอบคุณค่ะ